ราเมงมาม่าเผ็ด เป็นมาม่าเผ็ดให้ลูกชายชิม นี่ทุกคน สองห่อเลยสองห่อใหญ่ๆเลยนะนี่ มันจะลวกใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวนี่เลย นี่ก็แกะออกมาเป็นอย่างนี้นะ ข้างในมีอะไรบ้าง อ๋อนี่เป็นเครื่อง เป็นเครื่องพวกไก่พวกอะไรพวกนี้นะ อันนี้จะเป็นน้ำซอสอ๋อในเครื่องปรุง เครื่องปรุงเป็นซีอิ๊วดำผสมอะไรหลายอย่างเลยนะข้างใน มาเรามาลวกกันเลยดีกว่า เลย ไปเลยทุกคนดู ราดลงไปเลย ใช้มาม่าสองห่อ โอ้โหเป็นซอส อืมแล้วก็โรยแคบหมูลงไปทุกคน เพิ่มความอูมามิเพิ่ม เขาโรยแคบหมูลงไปเพิ่มความอูมามิโอ้ย น่ากินเว้ย จะแซ่บด้วยบัดนี้ อ่ะครับพี่น้องเฮากันเรียบร้อยแล้วที่ผม มาผมลองชิมเบิ่งเลย โอ้โห เฮ้ย อืมเห็นแล้วเห็นบ่เนี่ย อืมอืม ใส่เข้าไปเลยบ่เนี่ยมา อืม อือหือ อืม อืม แซ่บพี่น้อง แซ่บ เขาเดี๋ยวเอาคลุกนะ คลุกน้ำ น้ำซอสมันน่ะ อืม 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 แคบหมู อืม ให้แคบหมูเข้าไป แคบหมูเจียวเอง แคบหมูจากขายก๋วยเตี๋ยว อืมแซ่บ เออรสชาติดีด้วยเนี่ย อืม อืมครับอร่อย อืมสุดยอดเลย คล้ายๆพี่น้อง อืม แซ่บเสย ไปทำกินอยู่นอกบ้าน อือหือลม อืมอืม มองเห็นปากมันแผบละฮะ อืม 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 ติดคอไปหน่อย <coughs> อืมโอ้แซ่บครับว่ะ โอ้เริ่มเผ็ดแล้วที่นี่ อืม โอเคพี่น้องถือว่าหมด เอาไว้ กินกับโหระพาเข้ากันได้เนี่ย อืม อืม อืมโอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าโอ้บ่งละ